สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย ทรงห่วงใยและทรงตระหนักถึงความเดือดร้อนของผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคไวรัสโคโรนา 2019 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้จัดตั้งครัวพระราชทาน อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย ณ สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรสาคร โดยสภากาชาดไทยได้ขอพระราชทานพระราชานุญาต จัดตั้งครัวพระราชทานขึ้น ระหว่างวันที่ 8 ถึง 17 พฤษภาคม 2563 เพื่อประกอบอาหารปรุงสุกใหม่สำหรับนำไปแจกจ่ายแก่ประชาชน ในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาคร โดยมีทั้งประชาชนคนไทยและแรงงานข้ามชาติ ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา 2019 โดยในวันที่ 8 พฤษภาคม 2563 ศาสตราจารย์กิติคุณนายแพทย์ศักดิ์ชัยลิ้มทองกุล ผู้ช่วยเลขาธิการสภากาชาดไทย เปิดกรวยถวายราชสักการะ พระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระราชานุญาตให้สภากาชาดไทย จัดตั้งครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยขึ้น จากนั้นได้มอบชุดทานน้ำใจกู้ชีวิตฝ่าวิกฤตโควิด -19 และอาหารปรุงสุกแก่ประชาชน ณ สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรสาคร เพื่อนำไปแจกจ่ายให้แก่ประชาชนในชุมชนตำบลบางหญ้าแพรก อำเภอเมือง และประชาชนในเขตพื้นที่อำเภอกระทุ่มแบนและอำเภอบ้านแพ้วจำนวน 1,200 ชุด สร้างความปลาบปลื้มและซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น แก่ประชาชนที่ได้รับอาหารพระราชทานในครั้งนี้ สำหรับอาหารปรุงสุกจากครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย คำนึงถึงการเป็นต้นแบบที่ดีด้านการจัดการครัวที่เน้นความสะอาด มีการจัดการสุขาภิบาลที่ได้มาตรฐาน มีเมนูอาหารที่สดสะอาด บุคลากรที่เตรียมเครื่องปรุงจะแต่งกายตามมาตรฐาน สวมหมวกคลุมผม ใส่ผ้ากันเปื้อน สวมหน้ากาก และสวมถุงมือ รวมถึงการแจกจ่ายก็ดำเนินการจัดระเบียบการรักษาระยะห่างทางสังคม เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ด้วย และนับตั้งแต่เกิดสถานการณ์การระบาดของโรคไวรัสโคโรนา 2019 สภากาชาดไทยได้ดำเนินการให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากผลกระทบดังกล่าวมาโดยตลอด ทั้งด้านการแพทย์ การบรรเทาทุกข์ผู้ได้รับผลกระทบ โดยดำเนินการมอบชุดทานน้ำใจกู้ชีวิตฝ่าวิกฤตโควิด-19 ไปแล้วกว่า 95,724 ชุด คิดเป็นมูลค่า 63,177,840 บาท มอบหน้ากากอนามัยแบบผ้า 10 ล้านชิ้น สำหรับประชาชนใช้สวมป้องกันการแพร่กระจายเชื้อ และจัดตั้งครัวเคลื่อนที่สภากาชาดไทยตามสถานีกาชาดต่างๆ สำหรับนำอาหารไปแจกจ่ายแก่ประชาชนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น
กาชาดเนี่ยเข้าใจมากเลยอะ เกิดมาชาตินี้เพิ่ง